สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้เกษตรกรไทยก็จะมีข่าวคราวเรื่องราวที่จะมานำเสนอและก็บอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพราะว่าธกส.ก็ได้จับมือกับหกภาคีเครือข่ายเพื่อที่จะลดเผาอ้อยเพื่อที่จะแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองครับรายละเอียดจะเป็นเช่นไรก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับธกส.ก็ได้จับมือกับสมาคมชาวไร่อ้อยโรงงานน้ำตาลส่งเสริมเกษตรกรลดการเผาอ้อยลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า และก็สนับสนุนการนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมมาใช้ในการลดต้นทุนและก็เพิ่มมูลค่าผลผลิตพร้อมเสริมสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษตั้งเป้าลดการเผาอ้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี หกหก นั่นเองเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธนารัตน์ งามวรัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคารธกส.เปิดเผยว่าจากสถานการณ์ด้านมลพิษที่ทวีความรุนแรงจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพและการดำเนินชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นปัญหาดังกล่าวส่วนหนึ่งเกิดจากการเผาอ้อยหลังจากเก็บเกี่ยวของเกษตรกรเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้ยั่งยืนโดยเกษตรกรสามารถประกอบอาชีพควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันได้ทั้งนี้ธกส.ได้จับมือกับหกภาคีเครือข่ายประกอบด้วยสมาคมชาวไร่อ้อยเขตเจ็ดศูนย์ประสานงานโรงงานน้ำตาลลุ่มแม่น้ำแม่กลองหรือกลุ่มโรงงานน้ำตาลลุ่มแม่น้ำกลองเก้า โรงงานและก็โรงงานน้ำตาลนิวกรุงไทยที่เป็นพันธมิตรสมาคมส่งเสริมอาชีพเกษตรกรสุพรรณบุรีโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลสุพรรณบุรีโรงงานน้ำตาลมิตรผลและโรงงานน้ำตาลรีไฟชัยมงคลอู่ทองนั่นเองในการสนับสนุนและดูแลชาวไร่อ้อยที่เข้าโครงการเพื่อลดการเผาอ้อยเพื่อลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่สามจังหวัดที่มีการผลิตอ้อยมากที่สุดในประเทศไทยก็คือได้แก่กาญจนบุรีราชบุรีและก็สุพรรณบุรีนั่นเองนายธนารัตน์กล่าวว่าในการร่วมมือดังกล่าวตั้งเป้าหมายลดการเผาอ้อยลง ร้อยละยี่สิบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนพื้นที่ทั้งสิ้นก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ ปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ลดลงร้อยละห้าสิบ จำนวนพื้นที่ทั้งสิ้นก็คือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกสิบเจ็ด ไร่ และภายในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก จะต้องลดลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนพื้นที่ทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ไร่ หรือครอบคลุมพื้นที่ปลูกอ้อยทั้งหมดในสามจังหวัดดังกล่าว ซึ่งหากประสบความสำเร็จจะขยายไปยังพื้นที่อื่นๆ เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืน ตามนโยบายส่งเสริมการควบคุมดูแลและก็ภูมิอากาศจากภาวะโลกร้อน ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญของทุกประเทศในขณะนี้นั่นเอง สำหรับการดำเนินงานนอกจากการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นยังมุ่งเน้นนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีมาใช้ในการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตให้เหมาะสมในแต่ละสภาพพื้นที่เพราะปลูกอ้อย เช่นการสนับสนุนให้ชาวไร่อ้อยปรับพื้นที่รองรับรถตัดอ้อย เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการขาดแคลนแรงงานเก็บเกี่ยวอ้อยและการเผาอ้อย การส่งเสริมให้ชาวไร่อ้อยที่มีความพร้อมได้จัดซื้อเครื่องมืออัดใบอ้อยเพื่อส่งขายให้กับโรงงานน้ำตาลในพื้นที่ที่นำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงเสริมในกระบวนการผลิตน้ำตาลและผลิตกระแสไฟฟ้าชีวมวลต่อไป ทั้งนี้เป็นการช่วยเพิ่มรายได้และก็รักษาสภาพสิ่งแวดล้อมในพื้นที่รวมถึงธกสให้การสนับสนุนชาวไร่อ้อยด้วยการให้สินเชื่อพิเศษในแต่ละขนาดพื้นที่เพื่อที่ให้สามารถประกอบอาชีพการทำไร่อ้อยได้อย่างยั่งยืนโดยการนำนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีและบริหารจัดการไร่อ้อยที่ทันสมัยมาปรับใช้เพื่อให้เกิดผลตอบแทนคุ้มค่าได้มากขึ้นนั่นเองครับ นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดในครั้งนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรและจะปฏิบัติได้จริงแท้แน่นอนขนาดไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและก็ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง